ตอนนี้กู checkpoint ต่อไปแล้วครับเปลี่ยน นี่ไง ชิบหายแล้ว
กูควรจะไปเริ่มตรงไหนวะเนี่ย
มันเปลี่ยนยัง ฮัลโหลตอนนี้กูพูดอยู่นะตอนนี้กูพูดยาวๆเลยนะจนกว่ากูจะเปลี่ยนนะคือตอนเนี้ยกูเห็น หมากรุกแล้ว แต่ว่ากูกำลังจะหนาวตายเพราะฉะนั้นมึงช่วยรีบหน่อยครับผมเปลี่ยน
แบบตาย ไอหมากรุกอ่ะคืออย่างนี้คือมันเป็นม้วนฟิล์มใช่ไหมแล้วทีเนี้ยกูเอาไปใส่ม้วนฟิล์มแล้ว เอามาถึงเอาไปใส่เครื่องฉายแล้วแต่ทีเนี้ย มัน interact ไม่ได้เลยมัน กดไม่ได้เปลี่ยน
ฮะ อ๋อแป๊บนึง ตีปังเหรอ โอเคครับตีปังครับ โอเค
แป๊บนึงตอนนี้คือหนาวนี่คือ
หนาวครับ
มี stamina ลดเหรออะไรเงี้ยเหรอ คือแบบขึ้นอยู่กับเวลาแล้วเหรอตอนเนี้ย
คือมันมีเศษหิมะเกาะอยู่รอบขอบจอกูอะครับเปลี่ยน โอเคผมต้องเดินผมต้องทำอะไรสักอย่าง อย่าบอกนะ อ๋อ ชิบหายแล้วเพื่อนกูต้องเล่นแล้วเพื่อน โอเคเพื่อนต้องให้กูเล่นละกูต้องเล่นหมากรุกละ
สามารถทำอะไรได้เลยเว้ยเปลี่ยน
ฮะ เพื่อนไอ้ที่หมากรุกของมึงเมื่อกี้คืออะไรเปลี่ยน
เอ่อ get I world greatest chess move แต่ว่ามันคำใบ้นี่มันช่วยอะไรได้ปะ
Greatest Chess Move แล้วกูจะไปรู้ไหมเนี่ยอันไหนคือ Greatest Move อะเปลี่ยน
เออมึงสามารถทำอะไรได้บ้างตอนเนี้ย
คือมันมีตารางหมากรุกสองฝั่งแล้วกูเลือกเดินได้ทั้งสองฝั่งเลยเปลี่ยน
อ๋อไอพวกไอเดินไปทางสุดนั้นหรือเปล่าวะไม่ มันมีสีปะมีสีบอกปะ
มีดำกับขาวไงมึงไม่ยอมพูดอะเปลี่ยน ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ งั้นก็ต้อง
โอเคมันมีหมากรุกกี่อันมึงสามารถเคลื่อนได้กี่อันมาถึงสองฝั่งอะฝั่งละกี่อันเปลี่ยน
โอ้ตายหาแล้ว กูสามารถเคลื่อนได้ สองฝั่งเปลี่ยน
สองฝั่งคือมันจะมี
โอ้
แปดตัวต่อสองฝั่งใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือ มึงสามารถคุมได้ทุกตัวเลยป่ะเปลี่ยน
ใช่เปลี่ยนกูจะตายแล้วเพื่อนเปลี่ยน
โอเคเอาเป็นหนึ่งถ้างั้นชิบมันไม่น่าตรงกันว่ะแต่ว่า ลองดูก่อนก็ได้ แป๊บนึงนะ
โอ้ตายหาแล้ว Greatest Move คืออะไรวะชิบหายแล้วครับผมจะตายแล้ว
มันมีอะไรที่มันมีสัญลักษณ์ไหมมีสัญลักษณ์ ห้าสัญลักษณ์ไหมเปลี่ยน
สัญลักษณ์ ไม่มีเปลี่ยนกูจะหนาวตายแล้ว
เจ็ด
อะไรวะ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 
แป๊บหนึ่ง
ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วผมมองอะไรไม่เห็นเลย คือยังไงอ่ะผม Greatest Move คืออะไรอ่ะ
Move get move get move ไม่เคยเล่นหมากรุกไม่รู้ว่าอันไหนคือ get move get move คือการเลื่อนที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดและยิ่งใหญ่1 2 3 4 5 6กูดูจากบรรทัด
โอ้โหผมกู
1 2 1 2 3 4 5 6 7
โอ้มองไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะ โอเคน่าจะตายแล้วครับผมไม่น่าจะรอดจากตรงนี้ไปได้ละ มองไม่เห็นอะไรแล้ว โอ้โห คือกูมองอะไรไม่เห็นแล้วเปลี่ยน
ขยับอันไหนก็ได้คือมันไม่รู้จริงๆว่าควรจะขยับอันไหนแต่ว่ามึงขยับสักอันหนึ่งก่อน
กูขยับทุกอย่างไปแล้ว
Before one start in the east ก่อนจะเริ่มในอันทิศตะวันออกเหรอ
ไม่เกี่ยวเลยเพื่อนทิศเกี่ยวเฮียอะไรกันตรงเนี้ย
ขยับไปทาง west ตะวันออก west ตะวันตก
อ่า
หนึ่ง ชิบหายแล้วมันไม่รู้ว่ามันควรจะขยับอันไหนแล้วก็ ขยับตัวอะไรฝั่งไหนด้วยโอ้เชี่ย
ขยับไม่ได้ครับ อ๋อ ผมขยับคิงไม่ได้อ่ะ
อะไรอย่างงี้
คิงมันเดินได้รอบทิศไม่ใช่หรอ
Before one start in the west
ไม่เกี่ยวเพื่อนมันไม่เกี่ยวกับทิศ
take one step toward the eastern wall ใช่ป่ะมันคือคำใบ้หมากรุกหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ
Eastern Wall อะไรวะ
ลองดู
คืออะไรวะไม่เข้าใจกูงงเพื่อนเปลี่ยน Eastern Wall
คุณจะขยับไหนนี่ดี
ไม่คือไอ้เช่นนี้คือม้าครับไอ้ คือ อะไรวะเนี่ยผม นี่ไง คือผมต้อง คือผมควรจะขยับ คิงเหรอ เอื้อ กูหนาวตายแล้วเพื่อน
กูขอโทษ กูขอโทษแม่ง มีทางฟอง อันนี้คือ อันนี้คืออะไรต้องกดอะไรวะ
Retry from checkpoint ไง
ดีทายอะไรอย่างเงี้ย เชื่ออันนึงคุยกันก่อน เมื่อกี้
คุยอะไรไม่รู้
เมื่อกี้คือ ฮะ เมื่อกี้คือ
อะไร
มึง ฮะ
คุณ มึงต้องช่วยกู
พยายามอยู่ คือเมื่อกี้มัน กูไม่แน่ใจกูสับสนในตัวเองไว้ว่ามันจะเป็นคำใบ้ที่จะบอกไว้ ว่ามันเป็น ว่าอะไรอยู่ตรงไหนหรือเปล่าหรือว่าเป็นการเคลื่อนของหมากรุกซึ่ง พอกูคิดแวบหนึ่งว่ามันเป็นการเคลื่อนของหมากรุก กูก็ไม่รู้ว่ามึงควรที่จะขยับอันไหนอยู่ดีแล้วกูบอกมันจะถูกต้องหรือเปล่า คืออย่างนี้ มันมีหลายคำใบ้มันมีหลายการขยับที่กูต้องบอก กูไม
เออ่มึงก็
รู้ว่า อันเนี้ยเป็นของอันไหนของมึงไงนึกออกปะเป็นของอันไหนที่ มึงจะขยับอันไหนเพราะว่ามึงมีหลายอันที่จะขยับได้ใช่ปะล่ะ
มันก็ขยับก็คือมึง
เออ
การเล่นหมากรุกอ่ะคือมึงกูรู้จักการเล่นหมากรุกไหม
เออเออมัน นั่นแหละมันมี8 อันต่อฝั่งใช่ไหม เออ
อะไรคือ8 อันต่อฝั่งวะ
แล้ว 16อันนั้นอ่ะ มันกูไม่รู้ว่าแต่ละอันที่ แต่ละอันควรขยับยังไงนี่ดิ เออ กูไม่รู้ว่ากูควรสั่งให้มึง มูฟหมากรุก อันไหนก่อนเออนี่เด้อ
คือมึงเห็นการเห็นใช่ไหมว่าต้องเดินยังไง
เพราะว่าไอ้ที่ เห็นว่าต้องเดินยังไงแต่ว่าไม่รู้ว่าอันที่ต้องเดินอ่ะเป็นอันไหน เพราะว่ามันมีหลายอันไง เออ ซึ่ง
มึงก็บอกไล่กูมาทีละอันสิ
ไอ้ มันเป็นอย่างนี้เออเออเอามึงก่อน ก็บอกมาใช่ไหมคือ โอ้โห ไม่รู้ว่า มันมีหลายเล่มแล้วแต่ละเล่มไม่ได้บอกด้วยว่า มันไม่ได้สื่อว่าไอ้ เล่มนั้นมันเป็นการขยับของตัวไหนหมากรุกตัวไหนไง เออก็เลย โอ้
แล้วมึงดูไม่ออกเหรอ
ดูไม่ออกมันเป็นหนังสือเว้ยหนังสือแล้วหลังหนังสือมันจะเป็นเขียนวิธีการมูฟแต่ว่า ทั้งตัวหนังสือทั้งหมดอ่ะไม่ได้มีบอกเลยว่า มันเป็นอันไหนไงมันเป็นการขยับของตัวไหนไง
มันเป็นอันไหนคืออะไรแล้วมันบอกอะไร
มันบอกว่ามึงจะขยับซ้ายสุดแล้วก็ไปพักตรงมุมอะไรประมาณเนี้ยเออ
ฮะ
แต่ว่านั่นแหละ มันบอกการ move ของตัวหมากรุกไง บอกมาการ move ของตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวเฉพาะหนึ่งตัวเท่านั้น
ไม่ใช่ละปิ๊กกูว่าน่าจะไม่ใช่อันไม่ใช่ไม่น่าใช่หนังสือละปิ๊ก
ซึ่ง มี ไม่น่าใช่อ่ะเออ ไม่รู้แต่ตอนแรกกูคิดว่าไอ้นั่นคือ การบอกการเดินไปยัง ที่ซ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งอะตอนนี้กูบอกอะใช่ไหมเออแล้วทีเนี้ย พอมึงบอกว่ามีหมากรุกอะมัน กูก็เลยแบบเออหรือว่ามันเป็นการเดินของหมากรุกวะเออ แต่ก็
ไม่ที่มึงพูดว่าที่มึงพูดเกี่ยวกับทิศทางอ่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับหมากรุกเลยเพื่อนปิ๊ก
เออมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะ ไม่มึงนึกออกว่าหมากรุกมันจะแบบมันจะขยับซ้ายได้ขวาได้งี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
คือถ้าหมากรุกอ่ะมันควรจะบอกว่าตัวไหนเดินไปทางไหน
อืม
ม้วนฟิล์มอ่ะม้วนฟิล์มมึงอ่ะ
ใช่แต่ว่า
ม้วนฟิล์มมึงคืออะไรที่มึงพูดตอนนั้นอ่ะ
คือม้วนฟิล์มมันจะมีเป็นข้อความเขียนไว้ติดกับม้วนฟิล์มเว้ยว่า อะไร world greatest chess move ใช่ไหมล่ะ
มันมีเครื่องเล่นไหม
World greatest chess ฮะเครื่องไม่เล่นไว้กูไปติดตั้งปุ๊บกด interact อะไรไม่ได้เลยเว้ย เออ
ลองดูอีกรอบ กูว่าใช่มันต้องมึงต้องทำอะไรทั้งอย่างให้มันเล่นได้ปิ๊ก
เอ๊ะ มันแต่มันไม่ได้จริงเว้ยเมื่อกี้กูลองอยู่พักใหญ่เลยเว้ย เออแต่ลองดูอ่ะ
ผมทำอะไรไม่ได้ว่ะจริงๆ โอเค โอเคตอนนี้กูกำลังจะออกไปข้างนอกแล้วนะเปลี่ยนมึงรีบเตรียมตัวนะ อ๋อผมว่าผมต้องไปเปิด generator ให้มันก่อน เข้าใจละเข้าใจละ เพื่อเป็นการแบบประมาณว่า ให้คนที่ออกมา รอหนาวตรงเนี้ย ไม่ได้รอคำใบ้อย่างเดียวนะครับ โอเคมึงลองดูเครื่องเล่นหนักเล่นแพะเล่นฟรีมึงดีว่าเล่นได้ยังเปลี่ยน ผมว่าได้แล้วมัน
โอเคโอเคเดี๋ยวลอง
ผมว่าไอ้เมื่อกี้ผมปั่นไฟให้มันเว้ยแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ไปดู ก่อนอื่นผมต้องดูให้ออกว่าไหนคือตัวไหนบ้างผมจำตำแหน่งไม่ได้ว่ะอันนี้ม้า ไอ้ชิ้นนี้น่าจะเป็นบิชอปมั้งอันนี้เป็นเรือครับ นี้ queen ป่ะแล้ว king โอเค
เกิดอะไรขึ้นไม่เปลี่ยน
ไม่มีแล้วเครื่องเล่นมึงอะเล่นได้หรือยังเปลี่ยน
มันไม่ได้ฉายอะไรเลยเว้ยโปรเจคเตอร์มันยังไม่ได้ขึ้นรูปอะไรเลยเว้ย
มึงได้เอาฟิล์มไปใส่หรือยังเปลี่ยน
เอาไปใส่แล้วเปลี่ยนเอาไปใส่เครื่องแล้วติดตั้งแล้วเสร็จแล้วเปลี่ยน
มันต้องได้ดิผมต้องเปิดอะไรหรอ ไม่อ่ะมันไม่มัน
โอเคกูติดกู interact อะไรกับมันสักอย่างแล้วกูหมุนมาแล้วเปลี่ยน
สัตว์เลย เร็ว
แต่ยังไม่มีขึ้นรูปอะไรเลยเว้ย
ชิบหายแล้วผมน่าจะไปเล่นไลบาเรียนวะ
เดี๋ยวจะ รอบๆว่ามีเห็นไปบ้างนะเปลี่ยน
กูว่ามันคือเครื่องเล่นปิ๊กมึงต้องทำอะไรให้เครื่องเล่นมันใช้ได้ปิ๊กเดี๋ยวนี้เลยกูเริ่มหนาวแล้วเนี่ยเปลี่ยน
กูทำแล้วเมื่อกี้กูหมุนแล้วรอบหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกูพยายามหมุนอีกรอบมันก็หมุนไม่ได้แล้วเปลี่ยน น่าจะเสร็จที่กูแล้วเปลี่ยน
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงนึงเดี๋ยวกูลองดู
มึงปิ๊กมึงเร็ว
โอเคมันเริ่มหมุนแล้วเปลี่ยนมันเริ่มเกิดอะไรขึ้นแล้ว
ไอ้สัตว์เลย
โอเค
ขอร้องล่ะขอร้องล่ะสีขาวอะไร
สีขาว สีขาวไอตัวที่ห้า
ตรงที่ห้า
หมากห้าเดินไป
หมากห้าไหนวะ
หมากดำเดินมาเจอห้า ไอ้เหี้ยกู
ตัวไหน ปิ๊กมึงบอกหมากเบี้ยใช่ไหมเบี้ยอยู่หน้าตัวอะไรมึงบอกมาเปลี่ยน ห้าฝั่งไหนห้า ฝั่งไหน
ขาวห้าเริ่มก่อน
ห้าเล่นก่อนหน้าไหน
ห้าจากขวาห้าจากขวาเอ้ยมาถึงหนึ่งสองสามสี่ห้านับจากซ้าย
1 2 3 4 5โอเค
ไปทางขวา
เดินขึ้นไปเท่าไหร่เปลี่ยน
เดินไปข้างหน้าสองเปลี่ยน
2ไงต่อเปลี่ยน
แป๊บนึงมันหนึ่งมันดับกูต้องหมุนใหม่เปลี่ยนแป๊บนึง
ชิบหายละ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูบอกนะ ไอหมากห้าเมื่อกี้เดินไปสอง อันนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ไอหมากดำตรงข้ามหมากห้ามันก็เดินมาอีก มาอยู่ข้างหน้าไอหมากขาวเมื่อกี้
ชิบหายละใช่ปะวะ
ก็คือเดินมาสองเหมือนกันแล้วทีเนี้ย
ไงต่อ ไงต่อไงต่อ
ไอ
ชิบหายละ
ตัว
ปิ๊กมึงไม่รู้
มันมีเลขไหมเปลี่ยนเลขที่ตรงมุม ไอตรงแถวล่างกับแถวซ้ายอะเปลี่ยนมีปะ
ไม่มีเปลี่ยน ตัวไหน
โอเค มึงขยับไอ้ขาว ขาวทั้งสองอันขาวกับดำแล้วใช่ไหม
ใช่ บอกต่อสิ มึงบอกต่อมาเลยปิ๊ก
ตัวที่หกแถวหลังของขาว
ตัวที่หกแถว
ขยับไปทาง ซ้าย ขยับไปทางเยื้องซ้าย45องศา
โอ้ยอีเวเลย
ไปสามช่อง
มึงบอกด้วยดิซ้ายจากฝั่งไหน ไอ้ซ้ายมึงซ้ายเหรอโอเคโอเคเปลี่ยน เฮ้ยเดี๋ยว3 4 5 6ไอ้นี่มันเดินไม่ได้ครับต้องให้ไอ้นี่เดิน เดินฝั่งไอ้สีขาวเดินเยื้องไปกี่ช่องนะเปลี่ยน
เยื้องไปสามช่อง
1 2 3ไม่ใช่
เปลี่ยน
ผมตายละผมตายละ
ขาวนี่คือตัวที่หกแถวหลังนะตัวที่หกแถวหลัง
ตัวที่6ไหนวะมึง
แถวหลังคือแถวล่างอ่ะเออ แถวในแถวชิดเราอ่ะ
ชิบหายแล้วผมมองอะไรไม่เห็นแล้วว่ะ ตานี้น่าจะต้องยอมอีกรอบแล้วมั้งเนี่ย ใช่ปะวะ แล้วก็ เอ๊ะ อ๋อ โอเคครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้ขยับไปสามตัว สามหมาก
ตัวที่6ฝั่งไหนปิ๊กตัวที่6ฝั่งจากฝั่งไหนเขาเปลี่ยน1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ก็คือไอ้เฮี้ยนี่ เดินเข้าไป กูว่าช่องนี้
ฮัลโหล ตัวที่หก คือนับจากฝั่งซ้ายไปขวาสีขาว แถวล่างแถวล่าง แถวชิดคนเล่นอะเปลี่ยน
ด่ามึงโดนด่าแน่คลิปนี้เผยแพร่เมื่อไหร่มึงโดนด่าแน่ๆ ผมเดินอย่างนี้ โอเค มันเป็นการ reset ครับ อันนี้ จากฝั่งซ้ายไปขวา1 2 3 4 5 6ไอ้เหี้ยนี่คือตัวที่5ใช่ไหมผมไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหม1 2 3 4 5 5ชนกัน ไอ้เหี้ยนี่เดินขึ้นไป1 2 1 2เหือ
ไม่ได้ แฟง
คือมึงบอกแบบนั้นน่ะมึงจะบ้าเหรอไอ้ชาย มึงไม่รู้เหรอว่าหมาตรงไหนมันเรียกว่าอะไรบ้างอ่ะ
มึงดูไม่เป็นหน่อย เอ้ย ตายแล้วหมาลูกกูตาย
เอาใหม่ดิ
เอางี้เอางี้คุยกันก่อนคุยเตรียมก่อน
คุย
เดี๋ยว เดี๋ยวกูบอกเป็นอันนี้ได้ปะเป็นตำแหน่ง แถวเป็นตารางอะไรอะไรอย่างงี้ได้ปะแบบ เจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ยก็คือแบบมุมขวาล่างอะไรเงี้ยได้ปะ แล้วมึงเป็นนับเอาได้ปะ
มึงจะเอาอันไหนเป็นแนวตั้งอันไหนเป็นแนวนอนตัวแรกคือแนวตั้งแนวนอนใช่ไหมแล้วตัว
แนวแนวนอนเออแล้วอันที่สองเป็นแนวตั้งเออโอเคปะ
โอ้โหตายหาละ อ่ะลองดูก็ได้อ่ะ
ใช่ไหม
คือมึงบอกเป็นตัวหมากมันจะไม่ง่ายกว่าเหรอวะไอ้เพื่อนเอ้ย
ไม่รู้จริงเหรอเว้ยเออ เออเอางี้เอางี้ เออ ชิด king กับ queen อะชิด king กับ queen จะเป็นบิชอปปะ กูไม่แน่ใจ
ใช่ เรียงจากริมนะจากริมนะ
ใช่ใช่ไหม
ริมตัวริมสุด
เออจากริม
ริมแถวเอาแถวหน้าต้องพูดถึงนะแถวหน้าคือเบี้ย
เอา
แถวหน้าคือเบี้ยแถวหลังแถวหลังนะ
หน้าคือเบีย เบีย
ริมสุดเป็นเรือ
ตัว เออ เรือ
เรือเข้ามาเป็นม้า
กูจดแล้ว
เรือเข้ามาเป็นม้า เข้าม้าเข้ามาเป็นบิชอป
เรือม้า bishop
เออ เสร็จแล้วเข้ามา
king แล้วก็ queen มั้ย
ตรงกลาง king จะอยู่ฝั่งซ้าย queen จะอยู่ฝั่งขวา เอ้ยไม่ใช่ king อยู่ฝั่ง
แล้วก็บิชอปม้าเรือ
king แป๊บนึง king อยู่ฝั่งขวา queen อยู่ฝั่งซ้าย
king ขวา queen queen และ king อ่ะนี่ดีกว่าใช่ไหม
เออคุณเข้าใจไงก็ได้เอาใหม่นะ
โอเค
ริมคือเรือ
โอเค
ม้า bishop
เออ
king ขวา
อ่ะ
queen ซ้าย
แล้วก็บิชอปม้าเรือ
อ่ะปิ๊กมึงลองไล่ที่กูพูดมาเมื่อกี้ดิ
มีเรือม้า bishop king ซ้าย queen ขวา ถูกป่ะ
เออใช่
หรือ
king ขวา king ขวา
ใช่ไหม
queen king ขวา queen ซ้าย โอเคนะ
เอ้ามันมึงไม่บอกตามลำดับไปเลย เออ
ฮะบอกตามลำดับคือไง
ตามลำดับคือนับจากซ้ายมาขวาไง
ฮะ
ก็คือมันก็บอกเรือม้า bishop
ไม่ก็สองฝั่งอ่ะสองฝั่งมัน สองฝั่งมันเหมือนกันเว้ย
king queen
เอองั้นก็ได้เรือม้า
ออฟสองฝั่งมัน
bishop
สอง
king ไอ้ queen king แล้วก็บิชอป
queen king อ่า queen king
ม้าเรืออีกรอบหนึ่ง
อ่า
โอเคนะ
ที่เหลือเป็นเบี้ยอ่ะ
เออข้างหน้าเป็นเบี้ยหมดเลย
ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่งมันจะ queen ชนกันไหมหรือมันจะไขว้กัน
มันจะด้าน
ตำแหน่งมันจะเหมือนกันไหม
ถ้าตำแหน่งถ้าเราหันหน้าเข้าหาตารางอ่ะมันจะตำแหน่งเดียวกัน
อ่า
แต่ถ้าอยู่คนละฝั่งอ่ะ queen จะชนกับตำแหน่งของ king อีกฝั่งและ นั่นแหละ
อ๋อก็คือไขว้กันโอเค มาลองน่าจะได้แหละลอง
ผมเหนื่อยใจสัตว์เลยอะไรวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยผม กินน้ำแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวกูจะไปเปิด generator นะถ้าเดี๋ยวเปิดเสร็จเดี๋ยวกูบอก
โอเคครับ
ถ้าที่มันบอกเมื่อกี้คือ
โอเคเปิดแล้วใช่ไหมมันสามารถทำให้กูหมุนไอ้เครื่องเล่นได้แล้วเปลี่ยน
king ซ้าย queen ขวาใช่ไหม
โอเค เบี้ยห้า ขึ้นไปสอง เบี้ยดำ ที่อยู่ฝั่งเดียวกับเบี้ยห้าเมื่อกี้ มาชิดกับเบี้ยเมื่อกี้เออก็เป็นการขยับครั้งที่สอง
โอเค เออแล้วก็บิชอปไอ้เช่นนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ไอ้เช่นนี้ แป๊บนึงไอ้เช่นนี้คืออะไรเนี่ย
แล้วทีนี้ การขยับครั้งที่สามตัว queen เอ้ยไม่ใช่ bishop ฝั่ง queen ติดกับ queen เลื่อนไปทางเอียงซ้ายสามช่อง
หรือผมดูผิดมาตลอดวะ
แล้วทีนี้ อันหนึ่งขอแป๊บหนึ่งเปลี่ยน
แป๊บนึงเอาใหม่ โอเค ก็ไอ้เฮียนี่ขึ้น1
แล้ว
2 3
ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้
โอเค
ตามทันไหม
โอเคกูครั้งที่3แล้วครั้งที่4คืออะไร เปลี่ยน
ครั้งที่สี่คือไอ้เบี้ยสีดำ แถว เบี้ยสีดำถ้าอยู่ฝั่งกูอยู่ฝั่งสีดำนะ ตัวที่เจ็ดเลื่อนมาหนึ่งช่อง
ตัวที่7 7จากฝั่งไหนเปลี่ยน 2 3อ๋อ1 3 4 5 6 7นี่ โอเคต่อเปลี่ยนต่อเปลี่ยน
คิงขาว
เร็ว
move ไปขวาสองช่องเปลี่ยน
คิงขวา ขวา2ช่อง คิงหรือควีนเปลี่ยน
คิงขาว move ไปสองช่องขวาเปลี่ยน
มันคิงเหรอ อ่ะผมว่าไอ้เฮียเนี่ยแหละ มัน queen ไอ้ปิ๊กมัน queen ไอ้ผมบอกแต่ว่าผมบอกมันผิดดิไอ้เฮียนี่ queen โอเคต่อ
โอเคม้าของฝั่งสีดำอ่ะ move มา
ม้าไหน
ติดกับเอเบี้ยเมื่อกี้ทางซ้าย
ทางซ้าย ติดกับเบี้ยเมื่อกี้
ติดกับเบี้ยของสีดำนะเปลี่ยนเบี้ยที่เพิ่งขยับ เปลี่ยน
เบี้ยที่เพิ่งขยับ นี่หรอ ไอ้เอ้ยชิบหายแล้ว นี่
ทางซ้ายของฝั่งสีดำนะ
ขึ้นมานี่ แป๊บนึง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  อันที่ครั้งที่สี่คืออะไรนะเปลี่ยน
แป๊บแป๊บแป๊บครั้งที่สี่คือของสีดำใช่ไหมเปลี่ยนมันจะเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยน สี่สีดำ ขอเพิ่งมันรอมาโหลด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไอ้แค่นี้
มันจะเป็น เบี้ย เบี้ยอันที่เจ็ด อันที่เจ็ดนับจากซ้ายของสีดำ
โอเค ควีนขึ้นไปสาม
ฝั่งสีดำ
ไอ้ยาพ่อมึงเธอ ผมเล่นยากมากอะ
อันนี้พูดถึงในกรณีที่กูอยู่ติด เรื่องอะไรฝั่งสีดำอ่ะ
คือมึงช่วย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้นี่ไอ้ที่นี่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่กูจำ ตำแหน่งไม่ได้แป๊บนึง ไงต่อ
เจ็ด
ได้ไหม
เบี้ยดำขึ้นหนึ่งมาแล้วต่อไปสีขาวครั้งที่ห้าอะไรอะไร
จะเป็นคิงเลื่อน ไปขวา สองช่อง
หนึ่งสอง โอเค ต่อไปอะไร
ฝั่งสีดำจะเป็นม้าฝั่งขวา
มาฝั่งขวา
เลื่อนมาติดกับไอเบี้ยที่เบี้ยของสีดำที่เพิ่งเลื่อนไป turn ที่แล้วอ่ะ ทางซ้าย
ทางซ้าย
ถ้าอยู่ฝั่งสีดำ
ไงต่อไงต่อเปลี่ยน โอเคผม
คิงไปกินเบี้ยตรงหน้า
ควีน
คิงขาว
กินนี่ โอเคจบแล้วใช่ไหม
ที่
โอ้ยผ่านผ่านผ่าน โอเคจบแล้วผ่านโอ้